รักของสามวัยในนิยายญี่ปุ่นโจโจซัง โจโจซัง อ่านความรักมักชวนชักให้ใจลุ่มหลงระเริง เปรียบดังเปลวเพลิงที่ได้จุนเจือเชื้อไฟไม่ลามยามเพลิงรักรุมใจใครจะมาห่วงห้ามเรื่องจะปรามรักกันมันยิ่งกว่าดับไฟ เหมือนรักของสามวัยในนิยายญี่ปุ่นโจโจซัง โจโจซัง
แม่จ๋า แม่จ๋า
โซโร่
มดกัด
มดกัด
มดกัดตรงไหนลูกมาเดี๋ยวป้าดูดพิษให้
นี่ซาซากิ เธอยังไม่คิดที่จะกินลูกฉันอีกหรือไงฮะ ซอโร่ จำไว้นะลูก แผลเนี่ย ไกลหัวใจตั้งเยอะ
ไกลหัวใจตั้งเยอะ
ใช่ อะซาซากิแต่ยังไงฉันก็ต้องขอบใจเธอมากเลยนะ
ไม่เป็นไรเลยโจโจ้ซังสอโลป
เดี๋ยววันนี้เนี่ยฉันจะฝึกทำอาหารฝรั่ง
แต่ว่า โจโจ้ซังจะดีเหรอ
เอาเธอนาซาซากิ พิงเคอร์ตันเนี่ยเขาจะได้ประทับใจในตัวฉันไง
แม่จ๋า
จ๋า
แล้วเมื่อไหร่พ่อจะกลับมา
ซอโร่
ผมไม่มีพ่อ
จำไว้นะลูก จำไว้นะลูก สักวันหนึ่ง พ่อของลูกจะต้องกลับมา
ครับ
ระหว่างนี้อยู่กับป้าไปก่อนนะลูกนะ
นี่แน่ซาสกิ
อ้าว
อย่าให้ฉันได้เห็นอีกนะว่าเธอยุ่งกับลูกฉัน
ขวาเคลียร์ ซ้ายเคลียร์ หน้าเคลียร์และเคลียร์เจ้าชายมาโดรีเสด็จ
เจ้าชาย มาเล่นจ้ำจี้ดีกว่า
เฮ้ยอะไรท่านช้าท่านช้าก็บอกท่านเร็วสิ โอ๊ยโอ๊ยเออท่าน
หืม
ก้าวยาวนิดนึงท่าน ข้างหลังติดยาวแล้วเนี่ย
โทษโทษทีโทษที ทหาร หยุด
เอ้า ไม่เข้าเบ้าเว้ย
อ๋อ โอ้เดี๋ยวตกไฟอ๋อ โอ้โหอะไรยะหล่อนเนี่ยฮะ เอาอีกแล้วไม่ยอมอ่ะ ออกมายังไม่ถึงสิบวิตายแล้ว นี่ เจ๊เจ๊เนี่ยเซ็งมาก นะ ตั้งแต่โจโจ้ซังงวดที่แล้วแล้ว นะเล่นสามชั่วโมงออกมาห้านาทีอ่ะ ฉันละฉันละ ฉันละหมั่นไส้ ฉันละหมั่นไส้เลยพวกตัวเด่นเนี่ยฮะ ชอบแย่งซีนไงฮะ พวกชะนีอ่ะฮะ หมั่นไส้มันน่าหมั่นไส้นัก ฮะ มันน่าหมั่นไส้จริงๆเลยนี่แย่งซีนนี่เอาวะเป็นต้นไม้ก็ได้วะเฮ้ย เอาละเอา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  เอา
โอ๊ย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 แสบเอ้าหนวดหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วไม่รู้
ซอโร่
ฮะ เจ้าชาย
วันนี้เนี่ย ฉันมีของมาฝากหนูด้วยนะ
โอ้
ซีดีสามร้อยหกสิบเอ็ดองศานัทศักดาธร
ถ้าเพลงใหม่แถม photo notebook สุดพิเศษเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทคุ้มที่สุด
ศิลปินคนโปรดของปลา
หนังสือ Men's Health ปกนัทศักดาธร เฮ้ย
โอ้ยน้ำยาใหญ่หยดย้อย
ขอป้าดูด้วย
โจโจ้ซัง เธอรู้ไหมว่าฉันรักเธอมาก รักมากเหมือนที่ฉันรักแม่ของฉันเลยทีเดียว
ทำไมล่ะคะเจ้าชาย
ก็เพราะว่า ฉันเอาไว้ผมทรงมาเตอร์ อุ๊ย ไม่ใช่ไม่ใช่ มาเตอร์
กล้าเล่นนะ
เฮ้ย
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร วันนี้นะฉันเตรียมซุปเต้าหู้ชิปูจุมูบูฝากเธอด้วย เธอรู้ไหมว่าฉันนะเตรียมส่วนผสมพิเศษมาให้เธอโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นเต้าเจี้ยวจากเทือกเขาหิมาลัยเคี่ยวติดต่อกันอีกสามวันสามคืน
เจ้าชาย ท่าน
และที่สำคัญ ฉันใส่ไข่
เอ้า พระองค์
ไม่ใช่ ใส่ใจลงในซุปถ้วยนี้ด้วย
ทูลกระหม่อม
เอาเป็นว่าฉันจะไม่พูดมากอะไรแล้วกันให้เธอกับลูกลอง
เออ ไปตั้งแต่เต้าหู้แรกแล้วท่าน
โจโจ้ซัง ทำไมเธอถึงไม่เคยรับความปรารถนาดีจากฉันเลย
จะเศร้าไปไหนเนี่ย โอ้โห
ฉันมันไม่ดีตรงไหน ทำไมเธอถึงไม่เคยรับรักฉันเลย มันเจ็บ เธอรู้ไหมว่าฉันเจ็บ ทำไม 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 กลับ
รู้ไหมอ่ะ เขาก็เจ็บ
โจโจซัง
อุ้ยตายแล้วใครมา
โจโจซังอยู่ไหม
อ๋อ
โจโจซัง
โจโจซัง มีคนมาหานะโจโจซัง
อยู่ไหมโจโจซัง
โจโจซัง
แม่จ๋ามีคนมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โจโจซังอยู่ไหมโอ้ยโอ้ย โอ้ยโจโจซังโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยต้นอะไรวะเนี่ยมันเกะกะโอ้ย โอ้
อ้าวทำไมต้นไม้มาเกะกะแถวเนี้ยโอ๊ย หลบสิ
เอาเอาตีนเคลียร์มันไปหน่อยดิ โอ้ เออเอาเอาโจโจซังเอ่อท่านชับเล็ตมีเรื่องจะพูดด้วย
สวัสดีค่ะท่านชาเพลต สวัสดีค่ะคุณแม่ฮิโตมิสวัสดีค่ะ ฮิคุณแม่ยังโตเหมือนเดิมเลยนะคะ
เออ <coughs> มัน มันบวมนิดหน่อย
โอ้ยนี่ยังไปเล่นกับเขาอีกเนาะ
ไม่ต้องห่วงท่าทางจะโดนผึ้งต่อยมา
เอาเป็นว่าข่าวว่าเข้าเรื่องกันเถอะ ท่านมีเรื่องอะไรจะพูดอ่ะ
ทำไมโกโลถึงใส่เลแบนแล้วนั่นน่ะ
ยุคมันเปลี่ยนไปแล้ว ยุคมันเปลี่ยนไปแล้ว
ก็ว่าทำไมโกโลมันหน้าเหมือนกบจัง อ้าว โจโจซัง
อ่ะ
พี่กตอนนี้ก็เพิ่งพวกการเธอที่พวกกำนันสกินเมื่อนาสกินตัวเธอที่เบิ้ลบอกกับสัมพันธ์กับเธอ
ฮะ
โอ้อะไรของมันวะเนี่ย
ท่านชาร์ปเลสนะบอกว่าพิงเคอร์ตันเนี่ยได้เลื่อนยศเป็นผู้การ และเขากำลังเดินทางกลับมาที่นางาซากิ ทันทีที่เขามาถึงเขาจะมาบอกเรื่องสำคัญกับเธอ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
มึงงงอะไรของมึงวะ ฮะ โอ้ ก็บอกว่าผัวมึงอ่ะกำลังจะกลับมาจากประเทศนอก เข้าใจไหม ตอนนี้นะก็ เลิกดูลูกแป๊บนึง ไปตำบักหุ่งอมโกบอมเกยผัวมึงแดก อยู่เมืองนอกนะน่ะไม่ได้กินนะแล้วหิว เข้าใจบอ
โอ้ยหูแล้วว่ายังซิงแต่แรกก็พอแล้วค่ะ
เออนั่นแหละก็จบ
พ่อจะกลับมานะลูก
สิไปซื้อปลาล่ามาเด้อ เลิศ
ดีใจ พิงเคอร์ตัน
โจโจ้สั่ง เนี่ยนะเหรอ แน่ใจหรือว่าเป็นญี่ปุ่น
พิงเคอร์ตัน อิชนีเนี่ยเป็นใคร
I'm Kate Wife ที่ถูกต้องตามกฎหมายท่านผู้การพิงเคอร์ตัน ลง
ผ้ามันจะเยอะไปไหนวะเนี่ย
ฉันจะมาบอกเธอว่าเราเนี่ยนะจะพาลูกของเธอเนี่ยไปอยู่ที่ ยู เอส เอ
ยู เอส เอ
โอ้โห เออ โอ้ยอย่าไปร้องไห้เลย กับคนที่เขาทำให้เธอช้ำ ท่องจำเอาไว้ให้มันขึ้นใจลุกขึ้นมาซะ ต้องบอกตัวเองว่าลุกขึ้นมาซะลุกขึ้นมาซะลุกขึ้นมา
พิงเคอร์ตัน คุณจะไปพูดอะไรกับฉันสักคำหน่อยเหรอ พอได้แล้ว ถึงยังไงเนี่ย เอาซอโร่ไป อย่าลืมให้เขาได้เรียนที่ฮาร์วาร์ดด้วยละกัน
โอ้ย ไอ้นี่มาเต็มตลอดเลยเว้ย
ซาซากิ Of course. ซาซากิ แต่อย่านะโจโจ้ซัง
โอ้โห ห้ามมันนะเนี่ยห้ามนะ
ตายด้วยเกียรติ ดีกว่าอยู่ต่อไปอย่างไร้เกียรติ
ฮะโอ้โห เฮ้ย
เอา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 
ทีม ทีมตูด โอ้โห
เอาเอาเย้
มันเก่งนะเนี่ย มันตายยังจะ planking อีกวะ แต่ planking มันเฉยแล้ว มันต้องอย่างนี้ เอ้ย เอ้ย
ไหวไหม
ไหวไหว พับเพียบไทยแลนด์
เออ